ร่างกายได้คาเฟอีนกางเกงกูก็ได้คาเฟอีนไปด้วย บ้านหลังนี้ซื้อให้คนรับใช้อยู่สัก สามสี่ คน วันนี้ก็มีม้าเหล็กมาแนะนำใหม่ ม้าเหล็กคันนี้ มาจากแบรนด์ Royal Enfield วันนี้ฉันจะได้ขี่ทรง cruiser หรือว่า tourer กันนะ เรามารอดูกันดีกว่า จริงๆแก้วที่เจ็ดแล้วไปไปดูม้าเหล็กกัน เบิ้ลเบิ้ลบอนเวลบอนเวลพี่ครับเขาปลอมตัวมา นี่เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูรถนะครับ Royal Enfield นะครับ วันนี้ที่เราได้เป็น อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะฮะ ที่มาทำคอนเทนต์ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน อันนี้เป็นมุกฮะ จริงๆ พวกพี่เขาก็กำลังเตรียมงานนะครับ พี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่
เออชาโต้เดอเขาใหญ่ครับผม
ชาเตอร์โดเขาใหญ่นะครับ
ชาชาโต้
ชาโต้นะพี่ ชาโต้
ไม่ใช่ชาเตอร์
เที่ยวที่ไหนกันบ้างครับพี่
อันดับแรกก็จะไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ก็ในเส้นทางนั้นก็ได้ได้ลองรถด้วยว่า ก็จะมีถนนหลากหลายรูปแบบ
โอเคครับพี่
มิตรภาพสายเก่านะครับ จะเป็น
อืม
ลำตะคองที่เคยน้ำท่วมอ่ะ พอดีน้ำลดนะครับ แล้วก็จะแบบเราจะลงไปถ่ายบริเวณนั้นจะเหมือนแบบริมทะเล
อืม
หวังว่าวันนี้พระเจ้าจะเข้าข้างเราอากาศดีอะไรเงี้ยลมลมดีเลยครับ
ได้ครับพี่
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะขึ้นไป ลำตะคองนะครับ
ครับ
เราจะเข้าไปในโซนที่เป็นด้านหลังครับ จะติดกับกังหันเลย
อืมกังหัน
สวยมากสวยมาก
กังหันคืออะไรพี่
กังหันลม
อ๋อ กังหันโลอันใหญ่ๆใช่ไหม
อันใหญ่ๆใช้ที่เขาผลิตไฟฟ้าฮะ
ได้ฮะ เดี๋ยวเราจะไปปีนเล่นกัน ล้อเล่นครับพี่ อ่ะพูดถึงรถหน่อยพี่
ครับผม พี่ขี่ run-in นะครับ ขี่ survey นะครับ ถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบพันห้าร้อยโลละ
อืม
นะครับ feel ดีมากนะ feel ดีมากนะครับ
feel ดี
เป็น parallel twin นะครับ แล้วเขาก็มีการ remap ใหม่เพื่อให้เราแบบขี่สนุกขึ้นนะครับ
ครับ
ในสำหรับรถที่เป็น cruiser
ครับ
นะครับ จัดให้แบบ torque เนี่ยเป็น fat torque นะครับ
อืม
คือให้แบบว่า
ให้กำลังหนักๆหน่อยตอนต้นใช่ไหมครับ
มี ใช่มีรอบตลอดนะครับ
ครับ
มีรอบตลอดเดี๋ยวขี่จะสัมผัสได้เลย
บิดติดมืออย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่สัมผัสได้เลยนะครับใช่
จริงๆอะผมมาชอบขี่อยู่แล้วนะ รถแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็น middle control ไงแต่ตัวเราตัวสูงอะอย่างสรีระพี่กับผมเนี่ยอาจจะ
อ่า อ่า ใกล้เคียง
เป็น forward control นี่น่าจะเหมาะกว่านี้ เพราะว่าเป็นเท้ายื่นไปข้างหน้าครับ เป็นทรง
ใช่
cruiser
ใช่
เดี๋ยวนี้ผมมีโอกาสได้ลองก็ขอบคุณมากนะครับพี่
ใช่ยินดีครับยินดียินดี
ขอบคุณ Royal Enfield ด้วยครับขอบคุณครับ
หวังว่าจะสนุกร่วมกันมาสนุกร่วมกัน
พี่แขกทำอะไรอยู่พี่
อ๋อทำเพจ Spirit Rising ครับ
อ่าฝาก Spirit Rising ด้วยนะครับผม
เป็นเรื่อง เอ่อพัฒนาทักษะการขับขี่ฮะ
โอ้
ครับ จะเน้นสาระไม่มีบันเทิงเลยนะฮะ
ครับพี่ อันนี้เน้นบันเทิงร้อยฮะ สาระศูนย์เลย
<laughs>
นี่ก็จะเป็นรถรุ่นคร่าวๆที่เราจะ ขี่กันนะครับ
เราเก็บรถเลย
เดี๋ยวผมจะลองดื้อสักหน่อยนึง
พูดเลยอะ
เฮ้ยน้องพี่ฝากถือแก้วหน่อยเถอะ เอ็งจิบต่อเลยก็ได้พี่แก้วที่เจ็ดละ ถัง สิบห้าจุดสักลิตรนะครับเมื่อกี้ผมฟังมาแต่ผมก็จำไม่ได้หรอก รู้สึกสตาร์ทง่ายกว่ารถตัวเองเยอะเลยอันนี้รถก็ค่อนข้างมีอะไรเป็นดิจิตอลบอกครบแล้วนะ อย่างเช่นรูปประแจนี่คือใกล้เข้า service ใช่ไหมครับพี่เป็นไงมีเวลาบอกนะครับมีโวลต์ไฟที่ใช้บอกนะครับ
อันนี้เป็น gripper
ครับผม
gripper ต่อจากบลูทูธโทรศัพท์มือถือ
อ๋อต่อได้ด้วยใช่ไหม
แล้วเป็นใช่แล้วก็เป็นเป็นเหมือน navigator
ครับผม
นำทาง
วันนี้กิจกรรมก็คือกินฟรีอย่างมีเกียรติ อ๋อ ก็มีพาไปขี่รถเล่นตามสถานที่ต่างๆที่ เหล่า influ จะชอบไปถ่ายรูปกันก็มีใครมีแบร์ไตมาอ่าไม่ใช่นะพวกนั้นไม่เกี่ยวนะก็เดี๋ยวเราจะเจอ influ มากหน้าหลายตานะครับที่อยู่ในเพจมอเตอร์ไซค์ดังๆต่างๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่ผมเหมือนเหมือนไปไปเมืองคานอ่ะเราได้เจอดาราใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นงานที่เราได้รวม influ ที่พอเราได้ดู influ ใน YouTube เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็อินไงไม่คิดว่าวันหนึ่ง Royal Enfield จะทำให้ฝันผมเป็นจริงนะเนี่ยอ้าวฉันได้สีฟ้าเหรอเนี่ยนี่คืออาชาของฉันเหรอรุ่นเป็นของยี่ห้อ Royal Enfield นะฮะ รุ่น Super Retro นะครับ Metro Cruiser นะฮะมั่วกันหมดเลยพวกมึงอ่ะ Meteor พวกนายทำเราแย่ไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปทำท่าถ่ายรูปโกโก้นะฮะเราต้องไปถ่ายรูปโกโก้ pan ไปใครไม่โก้บ้างสวัสดีครับพี่ วันนี้มาจากช่องอะไรครับ
เมโทรโซไซตี้ครับ
วันนี้ขี่รถรุ่นอะไรครับพี่
เนี่ยเห็นไหม
เอ้าก็ต้องอ่ารถรุ่นอะไรเหรอ
เมทิเลอร์ เมทีออใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เราจะไม่ตายคนเดียวมาใครไป influ โดนกู สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นี่อันนี้มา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 ช่องอะไรครับพี่
กด WheelSpin เหรอวะ
วันนี้เป็นเกียรติมากจาก Royal Enfield
ครับ
เขาเชิญพี่มาขี่รถรุ่นอะไรครับ
Super Meteor หกห้าศูนย์ครับผม
โหเฮียเป๊ะไม่เอาแล้วคุยหาคนอื่นดีกว่าพี่อ้นครับ อาราบิก้ากับโรบัสต้าอันไหนอร่อยกว่ากันครับพี่ นี่ก็เป็นกระเป๋าสเตสเตโกรุ่น รุ่นรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น double zip นะฮะอันนี้ก็เป็นในแบบที่ผมพามายืนนะฮะยืนอย่างเดียวฮะไม่ให้พูดอันนี้ถุงมือก็เป็นของ Light and Custom นะฮะ
กูทำเอง
อ๋อเหรอครับ ขอฝากด้วยครับสำหรับพี่เบิร์ดครับวันนี้พี่เบิร์ดมาขี่รถเล่นด้วยนะครับเบิร์ดแห่งสยามโอสคูลนะครับละคอนเสิร์ตล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
กูงงไปหมดเลยเฮียเพิ่ง
เอาทำไมอ่ะ
ไอ้เฮียแม่งแบบแม่งแปลกตาแปลกแปลกตาแปลกใจแม่งนำไปเล่นแถวเอกมัยดิเฮียไม่มีสมาธิเลย
อ๋อสาวเยอะเหรอ
โคตรเยอะเลยอ่ะ
โหเดี๋ยวงานหน้าสเตทเคลียร์มีลุยที่ไหนครับ
วันที่ห้าสิงหาคม งานไอแดงงาน
ฮะ
Voice of People ที่
ที่ไหน Immortal หรือเปล่า Immortal แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราเจอ Immortal ก่อนเข้า
ข้าวสารเออ Immortal ใช่ใช่ใช่
Immortal ก็เดี๋ยวเราจะจกฮีโร่หมูปลาร้ากันข้างหน้าก่อนนะครับ
เออตามนั้น
วันนี้วันนี้วันนี้มาขี่รถ Royal Enfield รุ่นอะไรครับพี่
Super Meteor
ทำไมแม่งมีแค่เราที่ไม่รู้วะ
หกร้อยห้าสิบซีซี
โอ้โหเป๊ะไปอีก
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
ศึกษาทำกันบ้านมา
อืมทำกันบ้านมานะ เดี๋ยวกูหาคนหลุดก่อน
ครับผม
ไม่มีใครหลุดให้กูหลุดเลยเนี่ย ได้ไหม
คุณต้น
ไอสัตว์ ไปทำอะไรมาเหงื่อออกเหรอ เฮ้ยขอเป็นตากล้อง เอาอะไร กูถอดเสื้อข้างในดีกว่า
ก็ถอดดิ โอ้ยเฮียต้องถอดถุงมืออีก
อ๋อไอ้แม่
เฮ้ยนี่
เอาเว้ยพวกเรา
มาเชลมาเชล
เหี้ยแม่งโคตรหนาวอ่ะ หนาวแบบหนาวสุดๆอ่ะ
คิดถึงพวกกูอะ อันนี้เขาให้ลงไปทำอะไรอ่ะ
โห ไอ้เหี้ยตอนกูขี่รถกูไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ
เขาให้ลงไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ พี่ครับถ้าเขาแจกเสื้อกันฝนน่ะ ผมขอกางเกงในเลยนะครับครับ
ไปถ่ายรูปกับเขาดิไปดิ ใส่เสื้อดีๆ
เออแป๊บนึง
กูเกือบเหยียบพี่เนี่ย ดีแล้วไม่เหยียบเนี่ย
ครับ ก็ตอนนี้เขากำลังถ่ายวิวนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปข้างบนอีกทีนึง ตอนนี้ก็พักกันอยู่ บอกให้ว่าหนาวสัตว์เลยอ่ะ แบบว่า ฝนแม่งตกทั้งทาง กูจะบ้าพูดเลยขนยังลุกเลยเนี่ยดูดิหมอกสวยมากเลย อยู่นู่นไอสัตว์ เห็นหรือเปล่า โหรถขี่ดีมากขนาดฝนตกนะก็ balance แล้วก็ทุกๆอย่าง torque ดีจริงๆ torque เออ torque ขี่สนุกมากนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าตามเพื่อนทันนะฮะถึงว่าเราจะทิ้งระยะไว้แล้วเราก็สามารถชูตขึ้นไปตามเพื่อนได้นะครับถือว่าทำได้ดีครับ I love introvert รุ่นอะไรครับวันนี้ขี่รถรุ่นอะไรมาพี่ Meteor ใช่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  โห มึงดูมันบิดถุงมือเลย นี่ย้อมสีมายังไม่ได้ย้อมสีมาดีปะเนี่ย นี่พี่ดูนี่ดีดิ เนี่ยมึงดูดูนะเว้ย เนี่ยเมื่อกี้พี่ก้าวมาพี่เหยียบขี้ไหมเนี่ย เออพี่เหยียบขี้ไหมเนี่ย ดีนะพี่ไม่เหยียบเนี่ย โหไม่งั้นแย่เลยกูจะบ้าตาย ได้เลยไหมได้อะไรจากกูบ้าง <laughs> โอ้ไม่เอาอ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเขายายเที่ยงต่อนะครับครับยี่สิบโลครับแบบเปียกๆฮะแต่ก็หยุดแล้วไม่รู้ว่าข้างหน้าจะตกอีกหรือเปล่า ทุกคนก็มาดื่มด่ำธรรมชาตินะฮะใครอยากเที่ยวป่าก็มาได้นะฮะ ก็เป็นป่าเตียนๆไง <laughs> ใช่ ตอนนี้ก็มาพักผ่อนกันนะฮะ ก็หลังจากที่เราไปถ่ายมาที่กังหันตรงเขื่อนนั้นนะฮะ ก็นี่เป็นที่สุดท้ายที่เราจะมาพักกัน แล้วก็จะยิงยาว สี่สิบ กิโลกลับไปที่พักนะครับ นี่ก็จะเป็นวิว นั่นอันนั้นบ้านบ้านกำนันแมน กำนันแมนเนี่ยไอ้นั่นนะครับ สีหลังคาสีน้ำเงิน เขาจะเป็นอบตของภูมิภาคนี้นะฮะ เอาไหม
บรรยากาศบรรยากาศดีบรรยากาศดี
บรรยากาศก็ดีนะฮะ บรรยากาศดีมีบ้านเรือนเล็กน้อยนะฮะ
หมอกตลอดทาง
ตลอดทางหมอกหมอกตลอดทาง ถ้า ตอนที่เรามาถึงแล้ว ถ้าเรากด record เราจะเห็น เราจะเห็นหมอกเยอะมากนะฮะ เหมือน Silent Hill เลย ขนลุกเลย
หนาวเหรอ
พูดเออควันออกปากเลย รอแป๊บเดี๋ยวควันควันมา ควันไม่มา
ไม่มา
อันนี้เซานิก เซานิกควันน้อยหน่อย ก็ บรรยากาศดีครับ แต่ก็ฝนตกช่วงนี้ก็ต้องทำใจครับ เที่ยวหน้าฝนนะครับ แต่บ้าน ผมบอกให้ว่า ผมอยากจะเปิดหน้าต่างทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับคนที่ใช่
บรรยากาศให้
บรรยากาศได้มากเลย วันนี้นะครับได้มาทดลองขับขี่ Royal Enfield รุ่น Meteor นะครับ มันเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการอะไรที่ไม่ใช่เป็น middle control นะ ต้องการอะไรที่เป็นมีความเป็น forward control อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขี่เป็นทรง cruiser ง่ายๆนะครับ ผมแนะนำเลยว่า Royal Enfield คันนี้ อยากให้ทุกคนมาลองขับขี่ได้นะครับ ก็ที่ศูนย์มอเตอร์ไซค์ Royal Enfield ต่างๆ ก็มีมากมาย อย่างที่ผมทราบก็น่าจะมีที่โซนอโศกแล้วก็พระรามห้าอะไรอย่างงี้นะครับ หรือว่าใครที่อยากรู้ว่ามันใกล้บ้านท่านที่ไหนบ้างก็ลอง search ดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เอาง่ายๆเพื่อนๆที่สนใจนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ Royal Enfield มาก ที่พามาขี่รุ่น Super Meteor นะครับ ก็คนที่อยากได้รถในสไตล์ที่ เป็นบิ๊กไบค์หน่อยนะครับ แล้วก็เป็นทรง cruiser เป็นทรงวินเทจหน่อย แล้วได้รูปทรง สองสูบแบบ parallel ด้วยนะฮะ ขอบคุณกิจกรรมดีๆ ทั้งข้าวสามมื้อที่ให้เราทานด้วยนะฮะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่า เราไปปาร์ตี้กันต่อดีกว่า ก็วันนี้ประมาณเท่านี้นะครับ เราขี่รถมาแล้ว วันนี้โคตรมัน มีทั้งฝน มีทั้งแดดนะครับ เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวชื้น เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวชื้น นี่ฮ่องกงฟู้ดจะกินอยู่แล้ว แต่เราก็รอดมันได้ เดี๋ยวเราไปสนุกกันข้างในดีกว่า ได้ข่าวว่ายำปลาดุกฟูไปหมดแล้ว กูรีบไปก่อนดีกว่า